อ่าเดี๋ยวเนตตี้จะร้องเพลงอะไรลูก
I don't know.
ร้องเพลงอะไรลูกเพลงเพลงพันธมิตรนี่แหละอ่ะ อ่ะ
ดื
พอ
พ่อแม่พี่น้อง
ขอ
ขอจงมาครั้งดวงใจ จับมือกันไว้ สู้ไปให้มันเต็มที่ ประเทศของเรา เราห่วงดังดวงชีวิต เออ
หากใคร
หากใครยำยี พร้อมพลีถึงตายมีวัน จะฆ่าเป็นอย่าง เออ เออ
รักษา
รักษาแผ่นดิน ขอเอาพระธรรม
ขอเอาชีวิน
ขอเอาชีวิตพิทักษ์ราชัน
ขอเอา
ขอเอาพระธรรม เรา
นำหน้า
นำหน้าขอพระพระจันทร์
มองกล้องด้วยลูก
ตาต่อตาฟันต่อฟันให้มันรู้ไป
จากเทียน
จากเทียม เล่มน้อย จุบ
ให้นำ
ให้ให้น้ำมันลอยรวมกัน
ประคอง
ประคองให้มัน สู้
ล้อม
ล้อมรวมกัน ให้เป็นตัวใหญ่ ประเทศ
โลกขับไล่
ขับไล่พวกมัน เราห่วง
เผาผลาญ
เผาพลันพี่เป็ดจังไร เอาประเทศ
ไล่มันไล่มัน
ไล่มันออกไป เอาประเทศไทยของเราคืนมา
โอเค นี่เป็นสาวน้อยพันธมิตร
And the bustle.